ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ข้าพเจ้า นางสาวปวีกร คลังคล่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางราพา โรงเรียนบ้านบางราพา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลท่ากำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี จำนวนนักเรียนทั้งหมด 167 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าและคณะครูได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษาและความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาร้อยละ 90 โรงเรียนบ้านบางราพา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาหลักสูตร หลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบถูกต้อง ครบถ้วน มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง จากที่ได้กำหนดเป้าหมายไว้ที่ร้อยละ 80 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ หรือแผนการจัดประสบการณ์ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญร้อยละ 100 ครูมีการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning ครูจะมีบทบาทเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ โดยออกแบบกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง นักเรียนมีโอกาสแสดงความคิดเห็น อภิปราย และแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนร่วมชั้น และมีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมและความน่าสนใจของบทเรียน 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ร้อยละ 90 ของครูสามารถจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การจัดเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ของโรงเรียน มีการจัดแหล่งเรียนรู้ สื่อ และเทคโนโลยีต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน ร้อยละ 100 ของครูสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ร้อยละ 100 ของครูสามารถวัดผลประเมินผลและจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 1.5 การนิเทศกำกับ ติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ร้อยละ 100 ของครูได้รับการนิเทศจากผู้อำนวยการสถานศึกษา และนำผลการนิเทศไปพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูร้อยละ 100 มีวิจัยที่เป็นการศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนบ้านบางราพามีผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการบริหารจัดการสถานศึกษาจากต้นสังกัดสูงกว่าร้อยละ 90 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมร้อยละ 90 จากเป้าหมายที่กำหนดไว้ที่ร้อยละ 80 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ให้ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน ได้ร้อยละ 100 จากเป้าหมายที่กำหนดไว้ที่ร้อยละ 80 ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการศึกษาเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานการบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง ให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ร้อยละ 80 อยู่ที่ร้อยละ 90 โดยโรงเรียนบ้านบางราพามีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยี มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน โรงเรียนบ้านบางราพาแบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 กลุ่มงาน โดยใช้หลักธรรมาภิบาล และร่วมกันออกแบบรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียน สู่มาตรฐานการศึกษาในรูปแบบบางราพา 4G โมเดล มาใช้ในการบริหารงานภายในสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครูและผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ที่ปรึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนร้อยละ 90 ขึ้นไป จากที่ได้กำหนดเป้าหมายไว้ที่ร้อยละ 80 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ครู นักเรียน และหรือผู้เกี่ยวข้องร้อยละ 95 มีความพึงพอใจต่อการบริหารงาน การบริการและสภาพแวดล้อมของโรงเรียนบ้านบางราพา ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ที่ร้อยละ 80 โดยทางโรงเรียนได้สร้างและพัฒนาเครือข่าย ในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู และผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เครือข่ายศูนย์สวรรณกร เครือข่ายการเงิน และอื่น ๆ 4.3 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา จนโรงเรียนได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆ ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าและคณะครูร้อยละ 100 มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อปี 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ผลงานและรางวัลผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลและเกียรติบัตรผู้บริหาร รางวัลเสมา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว รางวัลเหรียญทองระดับชาติ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับภาคใต้ ครั้งที่ 12 รางวัลสตรีดีเด่น ด้านการพัฒนาสังคม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดปัตตานี รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 รางวัลคุรุสภาระดับจังหวัดประจำปี 2567 รางวัลการประกวดผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้านนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้านครุชนคนคุณธรรม รางวัลและเกียรติบัตรสถานศึกษา รางวัลเสมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว เป็นโรงเรียนอีโคสคูลระดับต้น รางวัลระดับยอดเยี่ยม การคัดเลือกผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ รางวัลเหรียญทองระดับภาคใต้ สถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 12 รางวัลเกียรติบัตรระดับดีเด่น ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลดีเด่น สถานศึกษาขนาดเล็กที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการ คุณภาพและมาตรฐานเพื่อการประกันคุณภาพ IQA Award ประจำปีการศึกษา 2565 เป็นโรงเรียนนำร่องตามการขับเคลื่อนการสร้างองค์ความรู้ทางทะเลและมหาสมุทร และผลประโยชน์ของชาติทางทะเล รางวัลและเกียรติบัตรครูผู้สอน รางวัลครูดีเด่น รางวัลครูเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประจำปี 2568 รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาบูรณาการวิชาการ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 12 ระดับภาคใต้ รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษากลุ่มวิชาเทคโนโลยี ด้านวิชาการ รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ด้านวิชาการ รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษากิจกรรมนักเรียน ด้านวิชาการ รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมนักเรียน ด้านบริหารจัดการ รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ด้านวิชาการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิทยาศาสตร์ ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 12 ระดับภาคใต้ รางวัลและเกียรติบัตรนักเรียน เด็กหญิงอลยา อาแว เป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รางวัลการแข่งขัน AMAT เกมต่อเลขคำนวณคณิตศาสตร์ รุ่นประถมศึกษา รายการ EduPoint Triple Game AMAT คำคม Crossword ชิงแชมป์ภาคใต้ นักเรียนได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมการแข่งขัน สพฐ ไทยฮอนด้า วิ่ง 31 ขาสามัคคีปี 10 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันเกม 24 เก่งคำนวณคณิตศาสตร์ รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง สร้างกลไกการมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน โรงเรียนบ้านบางราพา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 ด้วยรูปแบบกระบวนการบริหารสามสร้าง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ผลลัพธ์ในการพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. โรงเรียนบ้านบางราพา จัดทำแผนการขับเคลื่อนการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ และดำเนินการตามปฏิทินเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ 2. ครูผู้สอนภาษาไทยร้อยละ 100 นำนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนมาใช้ เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ จากเป้าหมายที่กำหนดไว้ร้อยละ 80 3. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนบ้านบางราพา อ่านออกเขียนได้ร้อยละ 80 จากเป้าหมายที่กำหนดไว้ร้อยละ 80 4. โรงเรียนบ้านบางราพา มีนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา เพื่อการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้จำนวนหนึ่งนวัตกรรม เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านบางราพา ดำเนินการตามแผนขับเคลื่อนการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ และเกิดผลเชิงคุณภาพดังนี้ 1. โรงเรียนมีแผนการขับเคลื่อนการพัฒนาอ่านออกเขียนได้ และดำเนินการตามปฏิทินเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้อย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพ 2. ครูผู้สอนภาษาไทยนำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้การสอนมาใช้เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้อย่างต่อเนื่อง จะส่งผลให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้อย่างยั่งยืน 3. โรงเรียนนำนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา เพื่อการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ไปใช้อย่างต่อเนื่อง จะเกิดการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนอย่างยั่งยืน 4. นักเรียนอ่านออกเขียนได้และมีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นในการแสวงหาความรู้ในชีวิตต่อไป ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมิน ขอบคุณค่ะ